แกพูดตรงนะ กูไม่รู้แล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพากันมาดู Squid Game ในเมือง K-Town นะครับผมบรรยากาศจะเป็นยังไงก็ รอดูกันได้เลยครับผมเสียงผมอาจจะเบานิดหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ เกมมันเร็วว่ะเฮียมัน
นิ่งไว้ตรงหน้ามีหลุมหัวขาว
สั่งวิ่งไม่ได้
ล่วงล่วง
ตุ๊กตาเกมนี้ไก่เกิน
ชนะหรือเปล่าดิคนนำมา
ให้นอนอ่ะ
หัวน้ำตาลตกนะ ข้างหน้ามีหลุมนะระวังนะ
เดินตามหัวสีชมพูไปอะ
กูว่าจะแวะทักเซลไอ้ข้างหลังสักหน่อยที่มันนอนตรงนั้นไหน
รู้สึกว่าผู้คนรอบนี้น่ารักมากเลยอ่ะไม่เหมือนรุ่นก่อนๆรอบรอบรอบนี้น่ารักกันมากเดินมา
น่ารักนะครับ
ใช่ครับน่ารักมากเลย
ฉันก็ให้อีข้างหน้าโดนลงไปก่อนสิยะ ฉันเกือบจะลงไปตามไอ้คนนั้นแล้ว ฉันเกือบจะตายนะคะไม่ใช่ต้องเขียน
วิ่งเลยวิ่ง
จี้จัด
หน้าเส้นวิ่งเลยหน้าเส้นวิ่งเลย
นิ่งไว้
วิ่งเลย วิ่ง เดี๋ยวไม่ทันเอานะวิ่งเลย
ไม่มีครับในนี้ไม่มี
แม่งไม่วิ่งว่ะเหี้ยช็อป
มาครับเกมสองมันจะมาเกมสองแล้วครับ
มันมีครับศูนย์ศูนย์หนึ่งมันมีแน่ครับเกมสองอะ
มันต้องมีเพลงครับ
มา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 นี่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 
อยู่บนแท่นเราใช้ท่าเต้นที่สี่นะครับทุกคน
มามามา
โอเคครับ
ไปไปอยู่ไหน
นี่นี่
อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
แถวนี้นี่มามา
นี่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 
มานี่มานี่มานี่
ฮัลโหล
โหลพี่อยู่ไหนกัน
เล่น Squid Game อยู่กัน
อุ้ยมันเมา มันเมา
พี่การหาย
ช
พี่การหาย
มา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 
เต้นแล้วทำไมอ่ะ
อุ้ยมันเมาจริง
ป้าป้าอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่เต้นเต้นอยู่เต้นอยู่หมกมงเนี่ยหมกหมกชื่อหมกมงเต้นอยู่
รวมตรงกลางเลยครับ
ทำไมเราไม่กดพร้อมกัน
จะวิ่งตรงห้องไหน นี่เหรอ
สองสาม
มานี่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 
ไปหาพันธมิตรไหม
คุมยืน
เราต้องแยกๆกันหน่อย
พี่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 อยู่อยู่กับผมป่ะพี่พี่อยู่กับผมป่ะ
ผมอยู่ด้วยผมอยู่ด้วย
ได้ครับได้ได้ได้
ได้ครับได้ได้ได้
ถ้าสามคนก็หาใครหามันนะพี่
โอเค
เอางี้เอางี้
แล้วอีนี่เป็นไรเนี่ย
คนเองเองเป่าชุบก่อน
ถ้าสี่คนก็อยู่ด้วยกันพี่
มาครับ
โอเคโอเค
นาวาเราต้องหันเราต้องมาไอ้นี่กัน
ถ้าสองคนก็คนละห้อง
นาวากดใหม่หนึ่งสองสาม
ถ้าสามคน
จะจะ
หนึ่งสองสาม
ผมลืมชื่อครับผมขอโทษ
ป้าป้าป้า
ครับ
แหลกมากเลยป้า
เขาเรียกกันว่าป้าเลยเหรอ
ใช่ครับผมมีลูกหลายคน
ป้าหรือป้านะขอยออกป้าใช่ไหมโอเคโอเค
นี่ไงกินช้านะเตเน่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 เกเน่เน่
แก ห้าคนขึ้นมาทำไงวะเนี่ย
กินช้านะเตเน่เน่เน่
เดี๋ยวเรา
เตเน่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดภาษาใต้เอง
กติกานะครับรอบแรกห้องจะเปิดทั้งหมดนะรอบที่สองห้องจะปิดสองห้องรอบสามปิดอีกสองห้องรอบสี่ปิดอีกสองห้องนะครับวันนี้
ป้าขอตักอัพ ซี พี ยู หน่อย
กติการอบนี้นะคะถ้าหนูถ้าเพลงจบแล้วขาดเลขหนึ่งห้องต้องให้พอดีกันกับเลขที่หนูขานนะครับถ้าใคร
เกินได้ไหมครับ
เกินจำนวนที่หนูขานสามารถฆ่ากันได้นะครับเพื่อที่จะให้เลขพอดีนะครับ
นั่นเจอกัน
ทำแทงกันนะพี่
ไม่ไม่แทงครับไม่แทงไม่แทง
เดี๋ยวผมแทงหลังเองนะพี่
ไม่แทงไม่แทง
ครับไม่แทงไม่แทง
พร้อมครับ
โอเคไม่พร้อมหนู
หนูจะเข้าข้างหลังป๊าป๊าเนี่ยเหรอลูกเออว้ายจะใครอ่ะ
แข่งกันดีวะ
ว้าย
มาแล้วมาแล้ว
อาโนเลงผู้หญิงคนนี้เข้าใจไหม
อาโนบอกว่าใครวะมีด้วยเหรอถ้ามันหนึ่งฉันต้องเหี่ยวแกเข้าสี่คนไปเร็วพวกเราอ่ะ
ยังยัง
อีนี่
อย่าลืมว่าถ้ามีคนเข้าห้องเราไปเกินแทงได้นะคะ
คุณทำผมงงนะครับเนี่ย
เกินแทงได้นะคะ
มันมีคนตะโกนมั่ว
รอเพลงจบครับรอเพลงจบ
เริ่มเริ่มเริ่ม
สามคนครับสามคน
โอเคไหมคะ
อันนี้คือเพลงยังไม่หยุดเพลงไม่หยุด
รอรอเพลงอยู่นะ
คุณกงเต็กเฮ้ยฟังฟัง
ห้องละหกคนครับ
ไปไปพวกเราไป
ขาดสอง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 สอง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 
ว่างสองห้องว่างสอง
อีกหนึ่งครับหนึ่งคน
สอง
สองสองห้องว่างสอง
ขาดสองขาดสอง
อีกช่องอีกช่องอีกช่องเข้ามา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 ช่องพอพอพอปิดปิดปิดเหยียดแม่ปิด
ปิดปิด
ปิดเหยียดแม่กันไม่ปิดกูยิง
เฮ้ยเฮ้ยเกินเป้า
ห้ามเข้า
ไปห้ามเข้าครับเข้าอะไรอ่ะเข้าอะไรอ่ะ
ไม่ได้นะพี่
ครบแล้ว
ไม่ได้นะไม่ได้นะครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งครบแล้ว
หนึ่งสองสี่หกโอเคโอเคครบครับครบครับอ่าเจ็ดแปม
ใครใครเป็นคนจัดการเขาเนี่ย
ผมเปล่าครับผม
ให้งานไว้
ครบครับ
เฮ้ย
พี่กงงูจงกูครบครับ
กงเต็ก
พี่กงยูออกไปครับ
เฮ้ยฮัลโหลครับสรุปจะให้เข้าหรือจะออกครับนี่
ผมทำเพื่อคุณเลยนะครับ
จะแทงคนอื่นก่อนเลยตัวเอง
เราต้องทำท่านี้ด้วยเนี่ยปิดห้องเนี่ยท่านี้
ไม่ไปแทงมันนะ
มันจะนิ่งไปทำไมพี่พี่โดนแทงตายเลยนะ
อันนี้ใช่คนที่จะกินไอติมตรงหน้าไม่ใช่คนเมื่อกี้ที่มันจะบอกจะแทงคนอื่นก่อนไม่ใช่เหรอ
บอกแล้วน้องพี่ตาย
ไม่ไปแทงมันนะ
นะคะเต้นรอเลย
ตลกว่ะ
มันแทงแบบวะ
เมื่อกี้ผมเข้าคนสุดท้ายนั่นน่ะ
เออมันหันกูหันไปทีเอากลายเป็นศพ
บ่มีอีหยังมาพังตลาด
ท็อปเต้นท็อปเต้นท็อปเต้น
ใครไม่เต้นครับใครไม่เต้น
กงเต็กช่วยคุณด้วยนะ
เต้นครับ มาครับ
ผมว่า
จะเป็นเลขหนึ่งอะไร
สามคนแน่นอน
ใช่หรอ
ผมว่ามันต้องสามจริง
ห้องปิดนะครับ
ทำไงดีอ่ะ
ห้องข้างหน้าเราห้องข้างหน้าเรา
เสียเสีย
เขา
ห้องละสี่คนครับ
ขาดสอง
ไปไป
ขาดสอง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 
เข้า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 
คันหนึ่งคันหนึ่ง
เข้ามาเข้ามา
คันหนึ่งคันหนึ่ง
สวยปิดประตูไว้ปิดประตูไว้อย่าให้มันเข้า
สี่สามสอง
ห้องไหนเกินค่ากันเลยนะ
ทำไมห้องข้างเรามันตึกตักตึกตักอย่างวะ
อย่าออกมานอกห้องนะครับ
เกิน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 
เกินครับเกินเกินเกิน
เกิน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 
สืบตัวทำไมอ่ะ
ฮัลโหลครับเมื่อกี้ผมขอโทษครับเมื่อกี้ผมเกิดอาการคุ้มคลั่งนิดนึงครับ
โอ้โหนะเว้ย
ผมห่วงแฟนผมครับแฟนผมตายไหมครับ
เรียบครับ
ไม่เป็นไรไอ้หนุ่ม
แฟนผมตายไหมครับเมื่อกี้ตายใช่ไหมครับ
เละเต็มห้อง
อันนี้ต้องดีใจปะเนี่ยต้องดีใจปะเนี่ย
แฟนพี่ตายแล้วปะเนี่ย พี่พี่เสียใจปะเนี่ย
ไม่เสียใจนะครับที่ที่ได้เกิดมาชีวิตนี้
พี่แอบหัวเราะนี่พี่แอบหัวเราะปะเนี่ย
บอกว่าเราสี่คนจะได้เจอกันอีกนะครับ ห้องมันล็อกฝั่งซ้ายเราเราวิ่งเข้าห้องตรงหน้าเราได้
เออ
ถ้ามันแยกสองคุณก็ไปฝั่งซ้ายใช่ไหมเพราะคนสองคน
ไปนะครับ รอบนี้ปิดสี่ห้องนะห้ามเข้าห้อง
ใช่ไหมปิดสี่ห้องเลย
เต้นข้างบนนะ
แดงนะคะบนพรม
เอาสวยแน่
ว่าสองว่าสอง
ได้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 
เชื่อว่าสองป่ะ
รอบนี้ปิดสี่ห้องนะครับห้ามเข้าห้องที่ปิดนะ
ห้ามเข้าห้องปิดนะคะ
ห้องที่ปิดเอ่อผู้คุมจะยืนปิดอยู่หน้าห้องนะครับ
แล้วถ้ามันสามล่ะ
สามเหรอใครเข้ามาเกินกระแทงแม่งหาอีกคนนึงคุณเลยอ่ะคุณเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งไปศูนย์ศูนย์เจ็ดไปเลยหาเลย
ว่าไงว่าไง
คุณจะปักมือเรียบเลย
ว่าไงว่าไง
นี่ไงถ้าสามคุณคุณก็แบ่งไปไปฝั่งขวาโอเคไหมใครสักคน
คุณนั่นแหละ
ทำไมต้องเป็นผมล่ะ ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะด่านหน้าผมรู้ว่าคือด่านอะไร
เบอร์เปล่า
ใครไม่เต้น
ยังไงก็สองแทงสองไว้ก่อน
สามคนครับ
มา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 ขาดหนึ่งขาดหนึ่งห้องห้องห้องนึง
สักห้องนี่เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้
มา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 
สวยอย่าให้ใครเข้ามา บอกแล้วว่าต้องสาม
ไอไอหัวเขียวอะ
น่าจะไปหาคนอื่นละ
ได้ละมั้งได้ละมั้งเห็นไม่เห็นแล้วอะ
ใช่
น่าจะครบทุกคนปะ
ไม่มั่นใจอะ
ไม่มีใครตาย
ครบครับครบ
เอ้ยใช่ยังอยู่ยังอยู่ไอ้มันถือไม้ดอกบัวยังอยู่
ดูอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ฝั่งนู้นอะ
เหมือนได้ไม่มีใครตายวะรอบนี้
รอบต่อไปได้เลยฮะไปรอบต่อไปได้
อุ้ยอุ้ย
สามได้เลยครับตามผู้คุมไปได้เลยไปด่านสามนะ
ด่านต่อไปด่าน
วิ่งไปรอด่านสามนะครับทุกคนเลยตามผู้คุมไป
ผม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้คุมเดินโชว์คนหนึ่งอ่ะ
แผนแผนแผนต่อไปรอดครับผู้คุม
นาน
ต่อเลยครับโดดโดดเลยผู้คุมโดดเลย
อ่า
ซ้าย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 
ผู้คุม
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วผู้คุม
นั่นไง
โอเค
ไปซ้ายแล้วก็
แบบนี้นะ
ไปดิไปดิ
ถ้าใครตกแบบนั้นก็คือ
ผมเองผมเองผมเล่นเกมบ้านนี่มาก่อน
เฮ้ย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 
ไปไป
เฮ้ยคลิกขวาคลิกขวาใส่เพื่อนไว้ถ้าโดดไปที่คลิกขวาใส่เพื่อนไว้ เดี๋ยวมันล้ม
ไปเลยจ้าไปเลย
ตกน้ำแล้ว เอส คิว เกมได้เลย
เสียวหูดากมาเสียวหูดากมานี่ไงโดดมาดิไปตรงนั้นนะไปตรงนั้นตรงที่ผู้คุมยิงอ่ะโดดไปเลย เออนั่นเลยไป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 
เร็ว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 ทยอยไปเร็วทยอยไป
ต่อแถวดีกว่าเพื่อไม่เป็นเสียทรัพยากรจำนวน
อืมเขาถือว่าวางแผนดีนะอันนี้ ถือว่าวางแผนกันดีนะคะนี่
ผมผมผมขอเองครับหลังสุดผมขอเอง
มันติดวงกลม
ไปเร็วครับไปเร็วไปเร็วเร็ว
ไปเลยไปเลยครับไปเลยไปเลยฝั่งถนนอ่ะ
เอาเลย
เขาทำงานเป็นทีมนะระวังระวังชนกันนะคะระวังชนกันนะ
คนมันเยอะตรงนู้นอ่ะเอ้ยไม่กล้าโดด
อารมณ์ดีได้ไหมครับมีการแวะเต้นด้วย
ไปเลย
กระจกไหนวะ
ไปเลย โดดแล้ว
แผ่นนั้นก้าวไปเลยถ้าไม่
ซ้าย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 จำได้
ก้าวเลย
ไปก่อนเลยครับพี่
ถ้าไม่ก้าวจะอยู่กันเยอะจะชนกันตก
ไม่เคยเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย
ไปเลยไปเลยถ้าอยากไปไปแผ่นอื่นก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไปเลยไปเลยไม่ต้องรอเพื่อนหรอกไม่ต้องรัก
แผ่นนี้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 
เดี๋ยวได้ได้จมทุกคน
อย่าท็อปท็อปอย่า
แผ่นนี้แผ่นนี้ใช่ดิแผ่นนี้
มันต้องไปมันห้ามหยุด
เรียบร้อยเป็นไงเสียสละ
ท็อปเล็งด้วย
เออมีคนโดดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ประเด็นคือต้อง
นี่น่ะนู่นนู่นไปฝั่งฝั่งนู่นนู่นนู่น
ต้องดูต้องดูด้วยว่ากระจกของอะไร ปืนมันอยู่กระจกสองหรือกระจกหนึ่ง
พี่อันที่สามพี่อันที่สามนะยิงอันที่สามมาหน่อย
ไม่มีเลยวะพี่ต้องตรงมือวะ
เอ้ยโอ้ตก
โดนอะไรวะ
เรียบร้อย
โดนปืนใหญ่ไง
ก็คือมันต้องโดดเลยอะ
ต้องรู้ใบที่สามไม่เร็วอ่ะ
รู้ใบที่สาม
ไม่งั้นไปไม่ได้
ใบที่สามเป็นตรงไหน
คนมีปืนครับ
เอาละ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 จังหวะนี้คือสามัคคีดีหรือแยกกันไปดี
ไปซ้ายพี่ไปซ้ายพี่ซ้ายรอดป้าเมื่อกี้
เอ้ยเรียบร้อย
ซ้ายรอดพี่ ไปขวาแล้วก็ซ้ายพี่ขวาแล้วก็ซ้าย
ซ้ายขวาซ้ายครับ
ไปเลยพี่
ดวงเลยครับ
เอาให้รอดปืนใหญ่ก่อนพี่
ซ้ายพี่ซ้ายซ้ายซ้ายเออ
สวย
ปืนใหญ่ปืนใหญ่ตรงนั้นอะระวังนะพี่
ย่อย่อย่อพี่ย่อ
อุ้ย
เอา
ไปแล้ว
หน้าครับหน้าเลยโดดไอ้ช็อปตายเหรอ
ยัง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 
เอ้าเหลือแค่นี้เหรอ
ใช่ รอไหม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  ไปครับพี่ไปครับพี่ ไปเลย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  ไปเลยพี่หมอไปเลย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 พี่ไปเลยพี่
อะไรวะ
ซ้ายเหรอมาซ้ายใช่ปะ
ใช่ใช่ขึ้นมาสวย
สี่คนสุดท้ายหรือเปล่า
เจ๊ไปแล้วเหรอ
อ่าสองแล้วไหมสองแล้วหรือเปล่า ดีๆนะคนสุดท้ายอะคนสุดท้ายอ่ะดีๆนะ คนสุดท้ายนั่นคือแบบความหวังเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย